เอแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมตองล็อกเกอร์แคทเกมมิ่ง วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้ว วิดีโอก่อนนี่ อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะครับ ก็วิดีโอก่อนก็เป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรก อาจจะมี map ของน้องที่เล่นมาก็มา อ่ะวันนี้จะมาเล่นแบบ Nether Mini Game อะไรที่อย่างเนี้ย นี่อะไร ไปนี้เหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกันครับ ก็ไปนี้เดินตามไป เดี๋ยวๆทำไมผมมีของเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีของ ไม่ ก็ได้เอาของออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาปิดเสียงเกมมันเลยดีกว่า ปิดแม่มเลย นี่โอเค จะเล่นกันดังแบบได้ยินเสียงผมชัดๆนะ อันนี้ก็เสียงหูฟังแล้ว คลิปคลิปก่อนนี่ไม่ได้เสียงหูฟังก็เลยแบบเสียงเบาไปหน่อย ก็คือตามนี้ไปเลยตามที่เขาบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปปรับอะไรนิดนึงนะ โอเคปรับเสร็จแล้วปรับให้มันมี speed control ปรับแล้วก็ปรับไอ้ ไอ้เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ ตามทางไปเลยอ่ะ กระจอกแค่นี้กระกาบดู เอ๊ะทำไมมีตัวนั้นอ่ะ ผมปิดมอนมาแล้วนี่หว่า อะไรเนี่ย ตัวให้กูทำอะไร ดินเก็บไปหมดเลย อ่ะเก็บ ดาบหนึ่งทีเอา เอาเข้าไป น้ำแข็งนะเอา ทีทีพอแล้ว เดี๋ยวช่องเก็บของเต็ม เกาะนี้ด้วย แอปเปิลจำเป็นแล้วเหล็ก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 ด้วยอ่ะ อันนี้เอา ที เอ็น ที ไม่ต้องละ เอาไฟแช็กด้วยไปจุด ที เอ็น ที เอานี้ด้วยอ่ะ เอาเอาน้ำด้วย เออนี่แหละ นี่ดีต้องการเจอแล้ว อันนี้ไม่ต้องละ ได้น้ำแข็งเยอะละ ว่าแต่มันจะให้ไปทำอะไรครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้จริงๆนะ เพื่อนเอาลาวาเอาทีทีเอาเอาเบ็ดด้วยอ่ะ โอ้เพชร นี่ เก็บไปหมดเก็บไปเก็บไป เอาแอปเปิลเอา แอปเปิลนี่จำเป็น อ่าไม่มี เก็บเป็ดเอ้ย อ๋อคลิปนี้ก็ขออภัยสำหรับความหยาบด้วยนะครับ ลืมบอก คำหยาบเยอะ โอ้ยได้ชุดเกราะแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเอาริเวอร์ไปก่อน ริเวอร์นี่เหมือนจะเป็นคันโยกเนาะ นี่ได้แล้ว แต่แมว นี่เพชรเพชรเพชรเก็บเพชร เผื่อจะใช้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เก็บเพชรไปเยอะเก็บเพชรไปเยอะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว โอ้ทำไมกูเป็นสตีฟเนี่ย ไม่ชอบเลย นี่ผมชอบบ้านนี้มากแล้วคุณผู้ชมถือสองมือด้วยแหละนี่ นี่มีสองมือ แล้วไงต่อวะ เอาไปทำไมวะ ให้กูมาทำไมเนี่ย เพื่อ เพื่ออะไร มันให้มาเพื่ออะไร เดี๋ยวขอดูหน่อย ก็ดูก่อนว่ามันให้มันทำไม ยิงตัวนู้น ไม่เป็นไรเลย แล้วทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ มันผลิตอะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมมันผลิตไม่ออก มันให้มาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจแบบนี้เลย หรือว่ามันจะให้มาไอ้อุ๊เห็นแล้ว ชัวร์เลยมันให้มาสู้กับไอ้พวกนี้แน่เลยเนี่ย นี่ระดับนี้แล้ว อือ โอ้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 มาเต็มเลยโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยหิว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 เงียบเงียบโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มาแล้ว มาเลยมึงยิงเลยมึงยิงเลยยิงยิง ยิงดิยิงยิง ยิงยิงมาดิยิงดิ ยิงดิ ยิงดิ อ่าอ่าอ่านี่ผมว่าแล้ว เลยไปจัดการเลย ไม่ได้ทำนะกูไม่เกี่ยวนะ โอ้มันให้เอาตัวรอดนี้ครับเอาตัวรอดให้ได้ มาเลยมาตัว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 เปล่าตัวตัวเปล่า ตัวตัวกูเปล่า มาดิ เอาเฮ้ย ตัวตัวเปล่า อันนี้ก็เป็นไม้ไม้ขาวครั้งที่สองเนี่ย ยังไม่เข้าใจเลยมันเล่นยังไงเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย เออ อี อะไร โว้เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย เจ๋งว่ะ โอ้โอ้
แบตแม่หมดแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แบตมาเติมก่อน
โอ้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  โอ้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  โอ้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 ชีวิตดำชีวิตดำแอะ ตายเลย ไปเกิดไหนวะเนี่ย อ้าวนี่กูมาเกิดตรงนี้เลยนะ โอ้ยเวแล้ว อะไรมันจะไกลป่านนี้ โอ้โห แม่เอ้ย ไม่เข้า ก็ตัวอย่างคร่าวๆแมปก็มีแค่นี้นะครับให้ผู้ชมคุณผู้ชมไปโหลดเล่นกันเอง <laughs> เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์โหลดแอปที่แบบ โหลดเกมฟรีทุกเกมน่ะ เออ มันฟรีทุกเกมอ่ะคือแบบมันฟรีหมดเลย นั่นแหละจะฟรีหมด ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะไปหาเกมอะไรใน Play Store ใช่ไหม แบบเกมอะไรที่ไม่ฟรีอ่ะแล้วคุณลงไปพิมพ์ในแอปนี้อ่ะ นั่นแหละมันก็จะมีมันจะมี เกมฟรีๆเยอะ เกมฟรีๆมันๆแล้วคุณคุณผู้ชมก็ลองพิมพ์ว่า Minecraft อ่ะมันก็จะมีอยู่ หรือว่าจะหาจากอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลย ก็ จบผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ